เสกโลโซใจสั่งมาของจริง ลั่นโพสต์เด็ดเป็นฐานส้ม ชาวเน็ตแห่เชียร์ทำเพลงด่วน หลังจากที่เพิ่งผ่านพ้นการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีไปเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้คะแนนนำเป็นอันดับหนึ่งนะคะ นั่นก็คือพรรคก้าวไกล โดยมีทิมพิธาเป็นหัวหน้าพรรค และตอนนี้คนไทยทั้งประเทศก็รอดูและลุ้นว่าใครจะได้นั่งเก้าอี้นายกคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย เพราะตอนนี้ยังไม่มีการจัดตั้งรัฐบาลแต่อย่างใดค่ะโดยก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าพรรคก้าวไกลจะจับมือกับพรรคชาติพัฒนากล้า จึงทำให้ประชาชนไม่เห็นด้วยเป็นอย่างมาก จากนั้นพรรคก้าวไกลก็ได้โพสต์ขอโทษ ปมพรรคชาติพัฒนากล้า ยืนยันฟังเสียงประชาชน ไม่ร่วมรัฐบาลชาติพัฒนากล้า ส่วนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ก็ได้ออกมาทวิต พร้อมระบุข้อความว่าขอโทษครับ ผมจะระลึกไว้เสมอ พรรคใหญ่กว่าคน ประชาชนใหญ่กว่าพรรคงานนี้ทำเอานักร้องร็อกสตาร์คนดังอย่างเสกโลโซ ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว เพจเสกโลโซ โดยมีข้อความสั้นๆว่าก้าวไกล ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากเช่น เฮียแต่งเพลงให้ก้าวไกลหน่อย ใจสั่งมาสีส้ม ลุยครับเฮีย ตัวบิดาชอบส้มค่ะ ตัวแม่จะแคร์เพื่อ ชัดเจนค่ะ เฮียที่รักเป็นต้น